สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่กำลังรับชม ชม YouTube นะครับ ทางช่อง Tiw Construction ครับ วันนี้ วันที่ สิบหก ครับ พอดี มีสายเข้า จากเถ้าแก่รถถมดินครับ ให้ ย้ายรถด่วนนะ เข้ามาลงท่อให้หน่อยครับ เขาจะทำหมู่บ้านครับ ผมก็ได้ย้ายรถจากหน้างานที่ผมเอารถเข้าไปทำ ที่ไปขุดร่องนะครับ ย้ายมาเมื่อคืน ไม่อยากย้ายตอนเช้านะมันช้าครับ นี่ก็อยู่แถวเอ่อมันจะอยู่เขตอำเภอทวัดบุรีครับ ทางออกทวัดบุรี ก็ผม ย้ายมาก็เป็นงานลงท่อครับ ประมาณหกสิบท่อน ท่อแปดสิบนะครับ ไม่มีบ่อพักครับ เว้นเว้นช่องหนึ่งเมตรเนี่ยครับท่อ ก็ ย้ายรถเข้ามา ตอนตอนเช้าครับช่างมาสายก็เลยได้แค่นี้แหละ นะครับ ขุดลง ประมาณเมตรยี่สิบครับ ได้ถมกลับไปอีกประมาณห้าสิบเซนนะ ผมก็งงอยู่ว่าทำไมระดับดินมันสูงจังเลย เมื่อเช้าถ้าได้ขุดระดับนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็คงเร็วกว่านี้นะครับ ทำสองแนวครับ เขาจะทำบ้านตัวอย่างหกหลังก่อนครับ ข้างในนู้นเป็นเขาจะทำเป็นโครงการเลยครับหก หกสิบหลังหรือแปดสิบหลังเนี่ยครับ แต่เขาจะขึ้นก่อนสี่หลัง เออหกหลัง อันนี้ก็จะเป็นเสาบ้านนะ ไม่รู้เขาจะทำไง ก็คงจะเป็นรถ ผมนี่แหละ งานก่อสร้างก็ไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ ให้พี่คนหนึ่งอยู่ครับ อาศัยเวลาว่างครับ ช่วงนี้ก็เที่ยงครับ เที่ยงครึ่งวันนี้ รอลงงานครับ ไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ไม่มีเวลาถ่ายตอนตอนทำงานให้ดู เสร็จนี่วันประมาณวันหนึ่งครับ อยู่นี่ ทำอยู่นี่ประมาณวันหนึ่ง แล้วก็ จะได้ย้ายเข้าไป ที่เดิมอีกประมาณสามวันครับ ข้างโกลบอลเฮาส์ร้อยเอ็ดครับ ประมาณสามวัน ตรงนี้ก็ลงท่อเสร็จแล้วก็จะย้ายไปเลย น่าจะเสร็จเร็วอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อเช้า ขุดลึกแล้วก็ช้านิดหน่อยครับ กว่าจะมาเคลียร์ท่อเคลียร์อะไรครับ เสียงดังนิดหน่อยครับ ฝั่งนู้นเขาตัดต้นยูคาครับ ก็ คงให้ดูแต่หน้างานเลยครับ คงไม่ได้ให้ดูอะไร นอกจากนี้ เพราะว่าเวลาทำงานมัน <laughs> ไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้เขาก็ เขาก็จะ ทำเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะได้ย้ายรถเข้ามาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอยุติไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอเติมน้ำมันรถก่อนครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างจะถ่ายคลิปให้ดูไหม ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องทิวรถ ทิวคอนทักชั่นนะ โอ้หลง หลงปาก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ